แม่เลี้ยงพิยดาถูกจับโป๊ะกลางโหนกระแสลั่นทำงานสุจริตจ่ายภาษีปี 4 ล้าน กรณีที่นางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุ 19 ปี แม่ค้าสาวออนไลน์ เจ้าของบัญชี IG Phone by Min ที่มีการระบุว่าเป็นคนหลอกขายโทรศัพท์มือถือให้กับน้องก้องเด็กชายอายุ 14 ปี ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ก่อนเชิดเงินหนีไปจนทำให้น้องก้องเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิต ถูกศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกงและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เดินทางพร้อมกับทนายความเข้ามอบตัวที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหารายการโหนกระแสในวันที่ 29 กันยายน ปี 2564 หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะผู้ดำเนินรายการผลิตในนามบริษัทดีคืนดีวันจำกัดออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 น.ถึง 35 นาทีทางช่อง 3 กฎหมายเลข 33 สัมภาษณ์พลอยโมชบาแก้วเหยื่อพิยดาซึ่งมาพร้อมกับทนายเจมส์นิติธรแก้วโตทนายเจมส์ตามเรื่องนี้อยู่ได้พูดว่าตามอยู่ครับผมดูแล้ววิธีการที่เขาหลบเลี่ยงกฎหมายค่อนข้างสลับซับซ้อนมีเทคนิคการหลบ IP เชื่อว่าคนอย่างพิยดาไม่ได้มีคนเดียวในประเทศมีมิจฉาชีพทำแบบนี้อีกหลายคนเอาเป็นอุทาหรณ์หลบเลี่ยงการซื้อของแล้วถูกหลอกพลอยหลังจากออกรายการไปเห็นว่ามีโทรขู่น้องพลอยบอกใช่ค่ะหนูรวบรวมผู้เสียหายปกติแล้วอยู่ดีๆก็มีโทรมาในมือถือส่วนตัวและเขาบอกว่าเป็นผู้เสียหายช่วยพี่ได้ไหมแล้วเขาก็พูดว่าไม่รู้นะคิดทำอะไรอยู่แต่ให้หยุดซะเขาบอกให้หนูหยุดรวบรวมเขาบอกว่าถ้าคิดจะทำอะไรก็หยุดซึ่งตอนนั้นหนูรวบรวมผู้เสียหายมาเรื่อยๆหนูถามว่าถ้าคนเสียหายอยู่ไกลไม่สะดวกจะให้ทำยังไงเขาบอกให้ไปดิ้นรนเองสิจะเดือดร้อนแทนทำไมเขาบอกเขาเป็นอะไรพลอยบอกว่าเขาเป็นตำรวจแต่ไม่น่าใช่ค่ะหนูกับแม่ก็ปรึกษากันแล้วว่าจะเอายังไงกันดีเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ก็หยุดรวบรวมตามที่เขาบอกไปก่อนแล้วคุยปรึกษากับที่บ้านว่าเราจะช่วยผู้เสียหายเราทำต่อเถอะไม่ต้องไปสนใจเขาน้องเอารายชื่อมาให้พี่เจมเป็นรายชื่อผู้เสียหายอยากให้เห็นว่าเยอะขนาดไหนรายชื่อเป็นตับเลยล่ะคะที่น้องเอามาให้มันเยอะมากๆดูๆแล้วอาจจะมากกว่า500รายแล้วก็ได้ในนั้นมีรายชื่อทั้งนามสกุลชื่อเลขที่ที่ตัวเองบัญชีชื่อคนโกงส่วนใหญ่จะซ้ำๆและแตกต่างกันเป็นคนชื่อที่เปิดบัญชีทั้งนั้นน้องได้มายังไงพลอยบอกว่ามีผู้เสียหายเขาให้ความร่วมมือกับหนูว่าเขาได้ตรงนี้มาและส่งมาให้หนูชบาแก้วหลังออกจากรายการเป็นยังไงบ้างชบาแก้วบอกว่ามีคนมาให้กำลังใจและช่วยค่าขนมเล็กน้อยแต่เราก็ไม่ได้ดีขึ้นเพราะว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซึ่งหนูคิดว่าเขาเป็นคนทำและไม่ใช่คนเดียวหนูอยากให้เขารับผิดไม่ใช่ปฏิเสธอย่างนี้เราลำบากมากๆเรากะจะเอาโทรศัพท์มาต่อยอดเรื่องรายได้ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้หลังรู้ข่าวเขาถูกจับได้พลอยบอกว่าดีใจมากๆที่เข้ามามอบตัวและจับกุมแต่ก็กังวลใจที่เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาหนูคิดว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียวน้องโมร้อยพวงมาลัยพวงละบาทร้อยไป 5,000 พวงก็ได้ 5,000 แม่ยากจนไปทำงานหาเงินให้ลูกอีก 3,000 ก็หมดโมบอกใช่ค่ะตอนนั้นกำลังไปยื่นคำร้องเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ที่สน.ปทุมดีใจที่เขาถูกจับแล้วไม่อยากให้เขาได้รับการประกันตัวเพราะว่ามีคนตายและมีผู้เสียหายอีก500คนถือเป็นคนดีฉ้อโกงแต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่อีก500คนก็เหมือนตายทั้งเป็นอยากให้500คนได้คืนทุกคนค่ะ หวังว่าจะได้คืนไหมโมก็บอก 50-50 เพราะว่าผู้เสียหายมันเยอะมากมีคนทักมาหาหนูหลายคืนหลายคนเขาอยากได้คืนพลอยบอกว่าหนูอยากให้เขาถูกดำเนินคดีมากกว่าได้เงินคืนเพราะว่าผู้เสียหายเยอะมาก กังวลไหมเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยโมบอกกังวลคะหลักฐานขนาดนี้เขาไม่ควรปฏิเสธอยากให้เขาโดนจับอยากให้ไปใช้ชีวิตในคุกไม่อยากให้ได้ตัวกันตัวออกมาทนายมองยังไงบ้างเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทนายบอกว่าเบื้องต้นสิทธิผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาให้การยังไงก็ได้จะไม่ให้การเลยก็ได้เพราะว่าคำให้การของเขาใช้เป็นหลักฐานในศาลณวันนี้ผมมองว่าอยู่ที่ตำรวจจะรวบรวมหลักฐานแน่นมากแค่ไหนโดยเฉพาะสายการเงิน2ความเชื่อมโยงทางโทรศัพท์ความเชื่อมโยงทางอินเทอร์เน็ตหรือเครือข่ายมือถือนี่แหละจะเชื่อมโยงใยถึงใครได้บ้างใครเป็นเจ้าของมือถืออะไรประมาณนี้เขาบอกเขาไม่รู้จักน้องก้องเด็กอายุ14ปีที่เสียชีวิตตรงนี้จะพิสูจน์ยังไงดีเรียนอย่างนี้ครับทนายบอกมาว่าคนที่ถูกหลอกไม่จำเป็นต้องไปคุยกับพิยดาแต่พิยดาเป็นตัวการร่วมหรือไม่ถ้ามีการแบ่งหน้าที่ทำกันหรือเปล่าถ้ามีการแบ่งหน้าที่ทำกันและการกระทำดังกล่าวตามที่ตกลงเอาไว้ถือว่าต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดถึงคุณจะไม่ได้คุยกับเขาก็ตามอีกอย่างที่น่าสนใจคือเขาตามสายการเงินน้องก้องโอนเงินไปให้ผู้กระทำคนหนึ่งผู้ร่วมกระบวนการซัดทอดไปถึงตัวการอีกหนึ่งคนระหว่างผู้ลงมือกระทำกับตัวการอีกหนึ่งคนนี่แหละตรงนี้สำคัญเขาจะเชื่อมโยงยังไงตรงนี้อาจต้องให้คำให้การกับผู้ว่าการผู้ลงมือกระทำความผิดเนี่ยแหละว่าผู้ร่วมกระบวนการมีใครบ้างแบ่งหน้าที่กันยังไงให้เงินสดไปถอนที่ไหนถ้ามีการบล็อกบัญชีรู้ตัวว่าถูกหลอกเขาไปแจ้งความให้ตำรวจอายัดบัญชีบัญชีก็จะไม่สามารถใช้ได้แล้วตรงนี้ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขามีบัญชีสำรองถึง 10-20 บัญชีเผื่อว่ามีการถูกบล็อกแล้วผู้เสียหายกว่า500คนนี้รู้ไหมใช้เวลากี่วันแค่4วันตั้งแต่วันที่18ถึง21เดือนสิงหาคมตัวเลขผู้เสียหายเยอะมากๆ500แน่ๆทนายเจมส์บอกเหตุเกิดวันที่18ถึง21สิงหาคมปีนี้แล้วไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เงินคืนทนายเจมส์ก็บอกอีกว่าคนไทยอย่างหนึ่งพอเงินน้อยๆก็ไม่อยากไปแจ้งความก็ไปแจ้งเถอะแล้วตำรวจอย่าไปปัดคดีตำรวจไม่ใช่ศาลเขาไปแจ้งแล้วความคุณก็ต้องรับซะที่สำคัญอย่าอายัดเงินในบัญชีซะก่อนผิดถูกค่อยว่ากันเพื่อไม่ให้คนอื่นถูกหลอกลวงแล้วเงินในบัญชีรั่วไหลไปยังตัวการหรือมิจฉาชีพคนอื่นได้มองว่าเขาจะมีผู้ร่วมขบวนการไหมทนายเจมส์บอกว่าผมเชื่อว่ามีในกระบวนการแบบนี้มันทำคนเดียวไม่ได้เอางี้เวลาไปไหนมาไหนตอบก่อน4วัน500คนไหนจะเลขบัญชีอีกจะสลับเปลี่ยนกันยังไงจากประสบการณ์คนพวกนี้เขามีกลุ่มแอดมินคอยรับโทรศัพท์คอยรับไลน์ส่งเลขที่มีบัญชีให้หลอกเหยื่อโอนเงินมาพอมีอีกหนึ่งแอดมิน2กลุ่มไปหาบัญชีธนาคารหลอกจ้างยืมบัญชีธนาคารมาเพื่อใช้ในการนี้อีกตำรวจก็คิดอย่างทนายช่วงเช้าเชิญตัวกลยุทธ์อายุ 45 พ่อแท้ๆของพิยดาตอนบุกไปเจอแม่เลี้ยงและพ่อพิยดาตำรวจไปอายัดเงิน 700,000 บาทและตรวจสอบโทรศัพท์มือถืออีก4เครื่องเมื่อตอนเช้ามีกระเป๋าเป้โทรศัพท์มือถือเงิน 700,000 บาททั้งหมดตำรวจยึดเอาไว้ทั้งหมดถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาพ่อแท้ๆกับแม่เลี้ยงพิยดาบอกว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปประกันตัวและยืนยันว่าเป็นเงินส่วนตัวของพ่อไม่เกี่ยวกับพิยดาตำรวจอายัดไปได้ยังไงแต่สิ่งที่ตำรวจต้องการทำมันคือเรื่องแบบนี้หรอทนายเจมส์บอกว่าถูกต้องครับคดีส่วนใหญ่แบบนี้การฟอกเงินเขาจะอ้างว่าเป็นรายได้โดยสุจริต2เป็นสมบัติเก่าที่พ่อแม่ให้มาหรืออ้างว่าถูกหวยรวยเบอร์อะไรประมาณนั้นอย่างอื่นต้องเลี่ยงยัดเงินอายัดไว้ว่าเป็นเงินสีเทา อยู่ในสายกับคุณน้ำแม่เลี้ยงพิยดาดูแลตั้งแต่เด็กน้ำบอกว่าไม่ใช่ค่ะเราดูแลน้องมาเรารู้จักน้องกับคุณพ่อเรื่องคดีเราเห็นแล้วสงสารเขามาผูกพันกับเราแม่เชื่อไหมลูกแม่เป็นคนทำอย่างนี้น้ำก็บอกว่าไม่เชื่อค่ะอธิบายให้ฟังตอนคดีแรกเรารู้แล้วว่าปัญหาลูกมีปัญหาอะไรเราก็ทำให้ถูกต้องเราเลยไปติดต่อสรรพากรเพื่อขอเสียภาษีในการทำค้าขายของน้องเราเป็นคนทำบัญชีให้น้องตั้งแต่ปี 60 ถึงปัจจุบันเรายื่นเสียภาษีไปเกือบ4ล้านบาทน้องมีบัญชีส่วนตัวไหมน้ำบอกว่ามีสิคะแต่โดนอายัดไปแล้วค่ะเงินในบัญชีมีเท่าไหร่น้ำบอกว่าตอนถูกอายัดมี 7,000 กว่าบาทไม่สงสัยเลยหรอว่าเงินไปไหนน้ำก็บอกสงสัยไปทำไมล่ะคะเพราะเรามีหลักฐานค้าขายการที่เราไปเสียภาษีต้องมีเอกสารหักล้างค่าใช้จ่ายเรามีหลักฐานเพื่อเป็นการหักค่าใช้จ่ายแม่ถึงมั่นใจว่าน้องไม่ได้ทำแล้วแม่คิดว่าใครทำน้ำบอกว่าอันนี้น้องเป็นคนบอกแม่เองนะพ่อกับแม่ไม่เคยรู้เลยว่าน้องปิดบังอะไรไว้จนวันนี้บ้านแฟนน้องมาด่าน้องพันเปิดหมดมาเลยว่าทุกอย่างบ้านโน้นทำทั้งหมดบ้านพ่อแม่แฟนเขานี่คือคำพูดจากพันไม่กลัวเขาฟ้องหรอน้ำก็บอกฟ้องก็ฟ้องสิคะก็พันเป็นคนบอกว่าบ้านโน้นเป็นคนทำแล้วเขาทำอะไรขายโทรศัพท์หรอน้ำบอกว่าพันบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยบ้านโน้นเป็นคนทำเวลาจะโอนอะไรก็โอนให้ค่าใช้จ่ายในบ้านพันก็เป็นคนจ่ายเงินที่ลูกใช้แต่ละวันลูกเราหาเลี้ยงเขาจริงแล้วลูกเราเป็นอะไรถึงไปหาเลี้ยงเขาทุกอย่างคุณพูดเองนะรถแฟนพิยดาน้ำบอกว่าเป็นของพันพันซื้อให้อายุ17แม่แฟนพูดว่าพันต้องสร้างตัวนะลูกเดี๋ยวจะโอนคืนให้พันพันก็ซื้อแม่บอกอย่างนั้นหรอว่าจะใช้เงินคืนให้น้ำบอกถ้าเป็นเรื่องไม่จริงฟ้องเลยค่ะบ้านล่ะน้ำบอกว่าน้องพันออกไป2ล้านเขาไปยืมเงินญาติเขามาอีก4ล้านแล้วให้พันผ่อนคนที่เขายืมมาทุกเดือนแต่พิยดามีเงินในบัญชีแค่ 7,000 น้ำบอกไม่ค่ะเขามีอย่างอื่นแต่พันฉลาดอยู่อย่างนึงไม่ได้บอกบ้านนี้ทั้งหมดแม่ถึงกล้าพูดได้เต็มปากเงินของพันไปไหนหมดที่เหลืออยู่ 7,000 น้ำก็บอกก็โดนบัญชียึดไว้ไงคะน่าจะ 7,000 นี้แหละอยู่ดีๆลูกเอาเงินไปซื้อรถให้แฟนซื้อบ้านเงินส่วนอื่นๆที่เหลือน้ำบอกเรามีหลักฐานแต่เราปล่อยให้เขาพูดไงคะเงินพันมีอีกไหมน้ำบอกว่ามีอยู่ถามว่าเยอะไหมเราบอกไม่ได้หรอกแต่เรามีหลักฐานว่ามาจากความบริสุทธิ์เขาไม่รู้ว่าพันมีอยู่พันเอาเงินมาจากไหนน้ำก็บอกขายของไงคะขายเสื้อผ้ามือถือไม่ได้ขายนานแล้วเลิกขายไปนานแล้วค่ะแล้ว42ล้านนี่แหละน้ำบอกว่า42ล้านอะไรเอาหลักฐานมาให้ดูหน่อยเขาบอกเป็นบัญชีเงินเก็บน้ำก็บอกว่าตอนเชื่อมโยงกราฟิก20บัญชีถามว่าชื่อบัญชีของพันไหมถ้าบอกว่าพันเป็นคนเปิดถามว่าคนที่ยอมให้เปิดก็ผิดไหมผิดสิแต่เขาแลกเงิน 8,000 ไงน้ำบอกนั่นไงทำไมถึงมาโยนมาที่พันทำไมฝั่งโน้นไม่ทำอะไรเคยคิดบ้างไหมว่าลูกแม่อาจมีการนำเงินถ่ายเทออกไปให้คนอื่นน้ำก็บอกว่าถูกหลอกความเป็นเด็กเขารักมากๆเขาไม่เคยเปิดเผยอะไรเลยปิดบังให้ตลอดพ่อแม่ถามไม่เคยพูดจนวันนี้เขาเองนั่นแหละที่เป็นคนพูดออกมาจนวันนี้พันอยู่ในห้องขังพันบอกว่าคนนั้นเป็นคนนั้นทำร้องไห้เขาทำแบบนี้กับพันเขาร้องไห้กับแม่ฝั่งของแฟนพันเขายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาบอกว่าแม่ไปกล่าวหาเขาได้ยังไงน้ำก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะได้ไปยันกันแน่พูดไปไม่เป็นไร ตอนพันอายุ16พันเคยทำให้เพื่อนเสียหายแม่รู้ไหมน้ำบอกว่าอันนั้นเพื่อนต้องมายันต่อหน้ากันมีคดีความเกิดนะน้ำก็บอกว่าคดีความเกิดแล้วยังไงถ้าลูกเราผิดกางให้เราดูผิดคือผิดถ้าเราจะได้รู้ว่าลูกเราผิดยังไงมันเลวยังไงแต่ถ้าคุณได้แต่พูดปากปากเปล่าๆอย่างนี้เราไม่เห็นกับตาเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกเราเลวความเป็นพ่อแม่ทุกคนเราต้องรักลูกอยู่แล้วอยู่กับเราที่ว่าเราต้องเห็นกับตาไหมตอนนี้แม่คิดไหมว่าลูกอาจจะถ่ายเทเงินขายมือถือไปให้คนอื่นน้ำบอกว่าไม่มีค่ะเงิน 700,000 บาทเมื่อเช้าที่อายัดไปของใครน้ำบอกเดี๋ยวจะเอาไปแสดงให้ตำรวจดูเพิ่งไปขอเอกสารมามันเป็นเงินที่ขายสินค้าได้ใน Shopee โอนมาค่ะตำรวจไปยึดมาแล้วโทรศัพท์มือถือล่ะน้ำบอกเขายึดไปหมดค่ะกี่เครื่องน้ำบอกพ่อ2เครื่องแม่1เครื่องทนาย1เครื่องมีของพันไหมน้ำบอกไม่มีเงิน 700,000 เอาไปทำอะไรน้ำบอกว่าเอาไปประกันตัวพันไงคะมีคนบอกว่าเงินพันที่ให้เป็นของพ่อแม่น้ำบอกเดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้ตำรวจดูจะได้รู้ว่าเป็นเงินที่พันให้จริงๆหรือเราเบิกมาจากบริษัทแม่กำลังจะบอกว่าเรื่องการขายโทรศัพท์มือสองเกี่ยวข้องกับแฟนพันน้ำได้พูดไปว่าพันเป็นคนบอกเรื่องนี้คนตอบคำถามได้ดีที่สุดก็คือพันเพราะว่าเขาอยู่บ้านโน้นอะไรก็แล้วแต่ทางบ้านโน้นกับพันเป็นคนรู้ดีที่สุดทำไมพันมาบอกแม่แต่ไม่บอกตำรวจน้ำก็บอกว่าตอนที่พันโดนจับเราไม่ได้ดูข่าวแต่ณวันนี้เราได้ดูข่าวแล้วสมองมันเปิดไงคะตาพันสว่างแล้วพันถึงได้พูดออกมาความเป็นเด็กมันรักมันหลงหูหนวกตาบอดแม่กำลังพูดว่าเงินของพันเอาไปให้เขาหรือฝั่งโน้นเขาขายโทรศัพท์มือสองน้ำบอกว่าฟังดีๆนะคะการที่เราจะปรักปรำใครว่าเขาขายมือถือแม่ไม่ฟันธง 100% แต่พันเป็นคนพูดพันบอกใช่ไหมว่าบ้านโน้นขายโทรศัพท์มือสองให้คนอื่นน้ำบอกพันเป็นคนบอกมา พันเอาเงินตัวเองให้คนอื่นไปบ้านโน้นด้วยน้ำบอกถูกถ้าจะให้ยุติธรรมก็ต้องตรวจสอบบ้านโน้นด้วยแล้วจะรู้ว่าใครเป็นคนทำหรือว่าโกหกต้องตรวจสอบทั้งหมด ไปกันใหญ่แล้วทนายเจมส์ก็ได้บอกว่าคุณแม่น้องพิยดาเขาฟังข้อมูลมาจากน้องพิยดาอีกทีนึงปากนี้เขาเรียกพยานปากบอกเราไม่รู้เห็นอะไรเพียงแต่ได้ข่าวมาไปเชื่อมโยงนิดหน่อยได้คือเขาไปทำบัญชีให้น้องเขาบอกขายเสื้อผ้าใช่ไหมวิธีการตรวจสอบคือตำรวจจะตรวจสอบทั้งสองฝั่งนั่นแหละพ่อแม่ฝั่งไหนใครยังไงกฎหมายมีอำนาจตรวจสอบเลขที่บัญชีทุกคนตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบหมดทั้งเส้นทางการเงินตรวจสอบทุกคนตอนนี้มีอายัดเราด้วยใครเข้าข่ายฟอกเงินไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำนะถ้าเข้าข่ายฟอกเงินเทาแล้วให้มันขาวมีโอกาสผิดทางอาญาโดนกันหมด เหมือนแม่ทิ้งระเบิดว่าพันเป็นคนพูดเองบ้านแฟนขายโทรศัพท์มือสองเงินส่วนหนึ่งของพันที่ขายสุจริตโอนให้เขาหมดเลยทนายเจมส์ก็บอกว่ามันฟังดูย้อนแย้งนะในเมื่อทางโน้นขายโทรศัพท์จำเป็นอะไรพันต้องเอาเงินไปให้เขาฟังดูแล้วย้อนแย้งแต่พูดอะไรก็แล้วแต่ตำรวจอาจจะไม่ฟังตำรวจไปดูพยานหลักฐานที่เขาหาได้เป็นหลักเส้นทางการเงินหลักฐานการใช้อินเทอร์เน็ตไปดูเงินทั้งหมดมาจากไหนแสดงรายได้ให้ชัดเจนทนายเจมส์บอกถูกต้องครับปปง.มีหน้าที่ตรวจสอบเงินเงินนี้สงสัยได้ว่ามาจากการทำผิดซึ่งในเรื่องฉ้อโกงประชาชนอยู่ในหนึ่งมูลฐานนั้นด้วยเขาจะอายัดไว้ก่อนคนถูกอายัดจะมาคัดค้านถ้าได้มาจากรายได้อันบริสุทธิ์จริงก็แสดงมา เปิดคลิปเสียงแฟนพันธุ์เพื่อความเป็นธรรม แฟนพันธุ์บอกว่ารอบนี้ไม่รู้ รอบที่แล้วเขาให้สัญญาว่าจะไม่ทำอีก ผมก็ไว้ใจตลอด พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เจ้าหน้าที่มาแจ้งให้ผม ผมก็ไม่เคยรู้ว่าเขาทำอะไรมาก่อน ก่อนโดนจับถ้าเขาทำจริงผมก็คงพอ เพราะว่าผมเคยให้โอกาสเขาไปแล้ว รอบที่แล้วก็แย่ รอบนี้ก็หนักกว่ารอบที่แล้ว